ครับในวิดีโอคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ได้พูดถึง การใช้ implicit intent นะครับ ก็คือการที่แอปเราเนี่ยสามารถที่จะ ไปเรียกแอปอื่นขึ้นมาใช้ได้นะครับ เช่นบอกว่าต้องการจะเปิด ให้มันไปโชว์ที่หน้าแผนที่นะครับ เข้า Google Map อะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าให้เปิดโปรแกรม Mail นะครับ หรือว่าให้ไปเปิดกล้องถ่ายรูปขึ้นมาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือแอปเรานะครับ ไปเรียกแอปอื่นๆที่มีอยู่แล้วนะครับใน Android เนี่ยขึ้นมาใช้นะครับ อันนี้ก็เพื่อจะ reuse code นะครับ คือเราไม่ต้องไปเขียนโค้ดอื่นๆนะฮะยกตัวอย่างเช่น เราไม่ต้องไปเขียนโค้ดที่ใช้ในการ แสดงภาพในแกลเลอรี่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราแค่ไปเรียกเข้ามาปุ๊บนะฮะ แล้วก็ แกลเลอรี่ก็จะโชว์แล้วนะฮะ เสร็จแล้วเราก็เลือกภาพในแกลเลอรี่แล้วก็กลับมาที่แอปเราได้อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้พูดไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ แต่คราวนี้จะพูดถึงว่าถ้าเราเป็นฝั่ง ถูกเรียกบ้างนะครับ จะเขียนโค้ดยังไงนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ เราไปที่แอปตัวนี้ครับ แอปเอ่อ messaging นะครับนะครับ แล้วก็ นี่เป็นข้อความ เอส เอ็ม เอส นะครับ สมมติมีคนส่งลิงก์มาให้นะทาง เอส เอ็ม เอส นะครับ เราก็กดดูนะครับ สังเกตว่าพอกดปุ๊บนะครับ มันจะรู้เองเลยนะครับ ว่าต้องไปเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเขียนแอปนะครับ ที่จะรับ ยู อาร์ แอล นะครับ แล้วก็เหมือนกับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ในการที่จะ ดูคอนเทนต์นะครับ แต่จริงดูไม่ได้หรอกนะครับ แต่ว่าสมมติแล้วกันนะ สมมติว่าเป็นอีกแอปหนึ่งนะครับ ที่สามารถที่จะ แสดงค่าอะไรบางอย่างใน ยู อาร์ แอล ได้นะครับ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ นอกจากตัวเบราว์เซอร์ที่มีอยู่แล้วใน Android นะครับ ถามว่าจะทำได้ยังไงนะครับ อันนี้ผมก็สร้างเป็นโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ มีชื่อว่า มีชื่อว่า FireFrog นะครับ FireFrog นะครับ ก็ โปรเจกต์ใหม่ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เขียนโค้ดเพิ่มไปนะฮะนิดหน่อยนะครับ ตามนี้ ก็ รับค่ามานะจาก intent นะครับ มานะครับ เสร็จแล้วก็ รับ ยู อาร์ ไอ มานะครับ โอเค โอเคนะฮะ อันนี้จริงๆไม่ต้อง ไม่ต้องมีตัว intent ก็ได้ โอเคครับ ไม่ต้องมี intent ตัวนี้ก็ได้นะครับ อาจจะใช้เรียกนี้เลยก็ได้นะ get intent dot นะฮะ get data นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ดูว่า ยู อาร์ ไอ เนี่ยฮะเป็น null ไหมนะครับ ถ้าไม่ใช่นะครับ ก็ เราอาจจะ ง่ายๆนะครับ ก็ ออกมานะครับ U I dot get host นะครับ อะไรนี้นะครับ ก็คือเอา ส่วนที่เป็นชื่อ host นะครับ มาแสดงผลในใน log นะครับ อันนี้เป็นหน้าของ โปรแกรม FireFrog นะครับ FireFrog นะครับ ก็ ดูแค่ว่าเป็นไงนะครับ ชื่อนี้จริงๆผมตั้งชื่อว่า Firefish นะตอนแรกนะครับ แต่ว่าตอนหลังก็มีเด็กนิสิตคนหนึ่งนะครับ เขา ไอเดียดีมากนะครับ ก็ตั้งชื่อเป็น FireFrog นะครับ ก็เลย ยืมเข้ามาใช้นะครับ ในคลิปนี้นะครับจำชื่อนิสิตไม่ได้นะครับขอโทษด้วยนะครับ ก็ ทดลองนะครับ ก็ สั่งรันนะครับ ถ้าจะรันก็อาจจะต้องเปิดดู log ด้วยนะครับว่าเป็นยังไง ครับอันนี้ก็ back ไปก่อนนะครับ กลับไปที่ home กันนะครับ ยัง build ไม่เสร็จนะครับ แล้วก็น่าจะโอเคนะครับนะ ประมาณนี้ครับขึ้น FireFrog มาครับ ครับก็กด back ออกจากแอปตัวนี้ไปนะครับ ลองกลับไปที่ตัว messaging ดูนะครับ แล้วก็กด link นะครับ เออันนี้ไม่ถามเลยนะครับ อ๋อลืมไปนะครับ ต้องตั้งค่าที่ manifest ก่อนนะครับ คือเราต้องประกาศว่าให้ ให้แอปเราเนี่ยนะครับ เขารู้จักนะครับเขารับ ต้องรับอะไรนะฮะรับ ยู อาร์ ไอ นะครับแบบด้วยนะครับ ก็เติมเข้าไปอีกแท็กหนึ่งนะครับ intent-filter นะครับ แล้วก็ action นะครับ action view นะครับ action view แล้วก็อีกอันหนึ่งฮะอีกแท็กหนึ่งนะฮะ sub tag ย่อยนะฮะ category นะครับ ก็ name เป็น default นะครับ แล้วก็ data scheme เอช ที ที พี นะครับ โอ้นะครับมีหน้านะครับเงียบนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เติมเพิ่มอีกแท็กหนึ่งนะครับ ก็คือ intent-filter นะครับ เป็นตัวแจ้งให้ระบบเนี่ยทราบว่าแอปของเรานะครับ สามารถที่จะ view นะครับ สามารถที่จะ view ตัว เอช ที ที พี ได้นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ view อีกรอบหนึ่งครับ FireFrog นะครับ เสร็จแล้วก็ออกไปก่อนนะครับ จากแอปตัวนี้นะครับเราให้หมดนะครับโอเค กลับมาที่นี่แล้วนะครับ เรากดที่ลิงก์นะครับ อันนี้คือ Messaging นะครับ กดที่ลิงก์เขาจะถามเห็นไหมครับตอนนี้ครับ ตอนแรกเขาไม่ถามเพราะว่ามีแค่ตัวเดียว ก็เลยไปที่เบราว์เซอร์เลยนะครับ แต่ตอนนี้เรามีอีกแอปหนึ่งนะครับ ชื่อว่า FireFrog นะครับ ซึ่งซึ่งสามารถที่จะแสดง view view ตัว เอช ที ที พี ได้นะครับ เขาก็เลยถามขึ้นมานะครับ สมมุติเลือก FireFrog นะครับก็จะครั้งเดียวนะครับ just once นะครับครับ ก็ไปดูใน log นะครับ นี่ครับ ก็แสดงชื่อ host นะครับ Bitly นะครับ ก็แสดงว่าสามารถที่จะรับ ยู อาร์ ไอ มาได้นะครับ ซึ่งถ้าเราไปเขียนโค้ดต่อนะครับ ให้เป็น render web page อะไรเงี้ยนะครับ ก็เขียนต่อไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการเขียนให้รับ implicit intent นะครับ เขียนโค้ด เขียน activity นะครับ ที่รู้จัก implicit intent นะครับ โดยใช้ตัว tag ที่ชื่อว่า intent-filter นะครับ แล้วก็ไปเขียนโค้ดนี้รับข้อมูลเข้ามานะครับ